ครับ สวัสดีครับสาวบ้านนาครับ
เป็นไงสบายดี
สบายดีสมองเบลอเลย
สมองเบลอเงียบหายก็เลยอู้สงสัยไม่ค่อยจะว่างก็เลยไม่ค่อย
โอ้ย มันเป็นเพราะว่าหวยสัญจรไงผมเลยไม่อยากจะลงคลิปอีกผมคิดแล้วคิดอีกอยู่
มีหน้าล่ะแต่ว่าหลักร้อยกับหลักหน่วยเราเข้านะแต่ว่าเราจับแค่พลาด
ใช่หลักหน่วยหลักเข้าพลาดหลักสิบ
ใช่อู้
ผม ใช้สูตรเยอะไปหน่อยใช้ผิดประเภทด้วยไม่เหมือนงวดที่ผ่านมา
อืม ไม่เป็นไร
นั้นไปเอาเลขรวมมาเป็นเลขดับมันเลยโอ้โหหลักสิบมันเลยหาย
ค่ะไม่เป็นไรสู้ต่อสู้ต่อไม่เป็นไรนี่แหละสัญจร
หวยคำนวณมันจะไปสู้หวยล็อกได้ยังไงเนาะ
หวย มันออกไปได้ไง54
54มันก็น่าออกอยู่หรอกไม่ได้ออกนานแล้วผมเคยถูกอยู่
โอ้ อืมเด็กก็ไม่สวย อ่ะ
สัญจรทีไรไม่เคยหายเลย8 กับ 9มาตลอด
ไม่เป็นไรสู้ต่อ
โอ้โหมา งวดหน้ามันก็ต้องมีอีกเนี่ยมีพวกที่ออกมานี่แหละ3 ตัว 4 ตัวนี่แหละ
อืม
ยาวนานหายไปก็ไม่เกิน2 งวด แล้วก็จะมาโผล่หลักร้อยแล้วก็มาโผล่10
อ๋อ
หน่วยอีก9เดือน1489เนี่ยงวดหน้ามันต้องมีมาอีก
จ้าค่ะ
มันต้องติดมาตลอดเลยงวดที่แล้วมันก็ติดมาเห็นไหมมันออกอะไรล่ะผมก็แปลกใจกับมันชอบติด
ค่ะ ค่ะตามต่อว่าคลิปนี้เราจะปล่อยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเหรอคะหรือยังไง
ใช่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 เนี่ยงวดที่ผ่านมามันก็ติดใช่ไหม2 ตัวหน้าก็8 กับ 4มันก็ยังมา894
จ้า
มันจะติดตลอดเลยหวย
อืมจ้า
งวดนี้เลขเด่นวิ่งไปที่2 กับ 7ครับ
เด่นวิ่ง2กับ7จ้า
ไอ้ตัวเดิมมันชอบย้อนสอนผมงวดนู้นผมให้9ไม่มางวดที่ผ่านมา
ค่ะ
หลักร้อยมี2 5 7 8 9ครับ
2 5 7 8 9
หลักสิบมี2 3 4 6 7
2 3 4 6 7
หลักหน่วยมี2 6 7 8 9
2 6 7 8 9
ครับ มันต้องมาอีกแน่นอน
อืมค่ะ
เอาวางชุดให้ FC สัก6 ชุดครับ
จ้ะ
26 27 28
2 6 2 7 2 8
72 76 78
7 2 7 6 7 8
เลขไม่มา ทั้ง3 หลัก0 กับ 1
0กับ1ดับเนาะ
ครับเอาแค่10 หน่วยก็ได้ครับแค่10 หน่วย
ดับ10หน่วยบนนะคะเฉพาะบน
ครับผม
จ้ะ
0กับ1ไม่มา วันนี้คงไม่พลาดหรอกเพราะงวดที่แล้วโดนเจ็บไปหนักๆเลย
จ้ะ งวดที่แล้วหลุดเนาะปกติไม่หลุดขนาดนี้นะ
ใช่ มันหลุดหลักสิบเลขวิ่งก็ไม่เข้า
จ้ะ
เลยสมองเบลอไปเลยกว่าจะคิดได้บวกตัวเลขผิดด้วยพอกลับเข้าไปดูที่หลังโอ้โหใช้สูตรเยอะเกินไป
อืมค่ะคือเหมาะ
แต่งวดนี้ก็
จ้ะ
ยังบวกผิดอยู่เนี่ยผมถึงไม่ลงไงถึงรอลงดูมาอีกทีหนึ่ง
อืมค่ะ
สูตรคำนวณบวกตัวเลขผิดมันก็เลยไปกันใหญ่เลย
จ้ะ ก็มันหลายสูตรด้วยแหละเนาะ
เดี๋ยว ให้ FC ไปตัดเอา
จ้ะ
ใช้หลายแต่งวดนี้ใช้ไม่เยอะแล้วเอาแค่เลขหลัก
อืมค่ะ
เอาแค่หลักสิบหลักหน่วยมาวางแล้วก็ตัดออก
จ้ะค่ะ ก็ตามนี้เนาะแล้วก็ดูก่อนจับคู่
ก็ ให้ FC ไปก่อนเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวลงหลักสี่ตัวให้หลักสิบหลักหน่วยสี่ตัว
จ้ะ
พร้อมกับเลข5ตัวมา3ตัว
จ้ะ
5ตัวมา3ตัวไว้โค้งสุดท้ายก็ได้แล้วก็ฟันธงเลย
จ้ะก็ให้
ครับเดี๋ยวไฟ FC ยังตัดหลักไม่ได้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวตัดให้เหลือหลักแล้ว
คลิป
หลัก10 3ตัวหลักหน่วย4ตัวก็แล้วกัน
จ้ะ
เป็น12ชุดครับผม
ค่ะชุดนี้คือปล่อยชุดเต็มไปก่อนเนาะ
ครับชุดเต็มมันก็จะเข้าอยู่ในชุดนี้แหละครับ6ชุดนี่แหละที่จะต้องตัดออกให้มันเหลือชุดเด่น
อืมค่ะค่ะตามนี้
เรื่องชุด2ตัวไม่มีการเปลี่ยนครับใช้ชุดนี้ตลอดเลยจนหวยออกแหละงวดนี้
จ้ะค่ะอ่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่ม3ตัวให้งวดสุดท้ายนะครับ
จ้ะตามต่อตามต่อเนาะสู้ต่อ
ครับ
จ้ะ
ครับครับสู้ต่อสู้ต่อ
ค่ะตามนี้แหละ ค่ะถ้าใครชอบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ดูตามนี้แหละถ้าใครมีเด็ดๆก็ตัดออกได้เนาะ
ใช่ครับหลักร้อยผมให้เน้นไปให้เลยก็ได้หลักร้อยเน้นไปที่เลข289
จ้ะ289เนี่ยหลักร้อยจับตาดีๆ
ครับผมครับครับเดี๋ยวคลิป 2จะวางไว้ให้แบบนี้แหละ289แล้วก็หลักสิบอีก3ตัวหลักหน่วย4ตัว
จ้ะ โอเคจ้ะตามนั้นแต่ก็รอเนาะรอฟังอีกวิเคราะห์อีกคลิปหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
ค่ะค่ะเอาไงงวดนี้ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะเดี๋ยวสาบนะจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะเซียนปากช่องในงวดวันที่ 16 มีนา 68 วิ่งบนเนาะค่ะเป็นชุดบนแค่นั้นเด้อพี่น้องจ้าวิ่งบน 2 กับ 7 หลักร้อยมี 2 มี 5 มี 7 มี 8 มี 9 หลัก 10 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 7 หลักหน่วยมี 2 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 เด้อค่ะ แต่เพิ่นหลักร้อยเพิ่นเน้นให้มี 2 มี 8 มี 9 จ้ะ จับให้เนาะค่ะเลข2ตัวมี 2 6 2 7 2 8 7 2 7 6 7 8 2 7 7 2เป็นกลับให้พร้อม กลับให้พร้อมในตัวจ้ะ ดับ 10 หน่วยบน 0 กับ 1 เด้อ FC จ๋างวดว่างหันเลขดับเพิ่นหลุดนี่ สถิติงวดเก่าจ้ะ เบิ่งทรงหลายค่ะ เพราะว่ามีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะกะพิจารณาเบิ่งผู้ใดอยากติดต่อทางเซียนปากช่องโดยตรงกับ 0931414619 จ้า พิจารณาจอบซ้อมเบิ่งค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ถือว่าแม่นค่ะ งวดก่อนก็เข้าที่หลักร้อยเด้อค่ะ 8หลักหน่วยก็เข้าที่ 4จ้า เอาพี่น้องคะเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอจ้า สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อ FC พิจารณาเบิ่งค่ะก็ตามนี้ค่ะ ทางเซียนปากช่องเพิ่นก็ปล่อยมาแล้วเด้อค่ะก็รอฟังว่าเพิ่นสิฟันตัวใดให้เน้นๆเด้อจ้ะสำหรับเลขดับเนาะค่ะให้เบิ่งเป็นแค่แนวทางคันว่าผู้ใดมีเด็ดๆก็บ่ดับก็บ่เป็นหยังจ้ะต่อยไว้ก็แน่จักหน่อยก็ได้เนาะค่ะจ้ะเอาค่ะขอบบุญขอบคุณเซียนปากช่องเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนจ้ะก็เบิ่งให้จบฟังให้เข้าใจที่สาวนาคุยกับเซียนปากช่องเด้อค่ะเอาคลิปนี้ค่ะ ผู้ใดเห็นก็เฮงๆรวยๆปังๆ สู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าอย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะถูกปิดกั้นค่ะคัก FC จ้ะลงคลิปทุกมื้อค่ะ แต่ว่าก็ถูกปิดกั้นอ้าวบ่เป็นหยังสู่ต่อค่ะ ปิดกั้นจังไดก็หาตัวเลขมาปล่อยเป็นแนวทางคือเก่าจ้ะเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ